สบายดีพี่น้อง มื้อนี้แม่หมอนออกมาถงนาพี่เด้อถงนาพอสแต็กพี่ละ แดดแดดพี่น้องเอ้ย ทายให้เบิ่ง
นี่แหละบางคนบ่มา
มาหากินข้าวป่ามื้อนี้
ตัดแดดเป็นบ่สบาย
มากินข้าวอยู่ทงอยู่หน้ามื้อนี้ พากันมาหอดพากับพากันมาหอด มากับนางแอนางจ้อยนางหล่า เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งบนนางกินข้าว สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง มากินข้าว
อยู่ทุ่งนากันเด้อจ้า
ตอนบ่ายน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่ทุ่งนาพี่เด้อ
เบิ่งอาหารกินมีหยังน้อ
มีตำมะฮุ่ง มีขัวกระปูแล้วก็ปลาแดกตอนเด้อพี่น้องมกปลาแดกตอน
มกปลาแดกตอน หมากกระถินหมากแข้ง หมากมี่พี่น้องของหวาน มากินน้ำกันเด้อ ทุกคน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มากินข้าวตอนเที่ยงกันเด้อจ้าเบิดสุขุสุคนเด้อบางไกลบางเคียงเด้อ เอฟ ซี และต่างประเทศนะจ้า
มากินข้าวกับน้องใจเด้อพี่น้องเอ้ยมากินข้าวป่าน้ำน้องใจเด้อ เอฟ ซี ทางไทยทางลาวทางต่างประเทศ มาพี่น้องแซ่บๆหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ย
อาหารบ้านเมืองเฮาเป็นตาแซ่บคือกระปูเด้อพี่น้องอร่อยดีอร่อยดี
สบายดีพี่น้อง กินข้าวในแม่หมอนเด้อตอนเที่ยงเด้อออกมาหากินข้าวอยู่ทงหน้า พอของสแต็กพอปูนั่งหลามื้อนี้ฮะ กินข้าวแล้วก็สิพากันไปหาคูดกระปูกับแป้งพี่น้องเอ้ย มามามากินตำบักฮุงแล้วก็มักมีหวานขัวกระปูกินกับตำบักฮุงมาเด้อ แล้วก็ มกปลาแดกตอนนั่งหลาเพิ่นเฮ็ด นั่งได้นี่ได้พี่น้องเอ้ยนั่งยาก แม่หมอนนั่งยาก
แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ยมาเด้อมากินน้ำกันเด้อ
นั่งไว้สิ มามา เอฟ ซี เมื่อทุกคู่ทุกคนเด้อ เอฟ ซี ทางประเทศลาวแล้วก็ทางประเทศไทย ทางต่างประเทศเนาะ มากินข้าวนำแม่หมอนเด้อแม่หมอนเอิ้นเมิดทุกคนเด้อ
แซ่บตำหู
มากินน้ำกัน หักแพงถูกแรงเสียแรงใจเนาะ ที่ให้กำลังใจแม่คนนี้ ทุกสิ่งทุกอย่างขอบมกขอบใจ มามามากินน้ำกันเด้อ เล็กซาลี่แม็กกี้ครีมกินเบื่อด้วยล่ะเด้อ ป้าตะหอนลีพี่น้อง
พ่อปู่กับอันคุณพ่อข่อยกะไปใส่แห้ว
แท้หอนว่า
ยังบ่เห็นมาพี่น้องเอ้ยพ่อปู่นะเพิ่นกินข้าวก่อนแล้ว เพิ่นเลยบ่อยากเพิ่นเลยไปเฮ็ดเวียกต่อพ่อปู่ข่อยนะ
หอนร้ายหอนร้าย มาเด้อเพื่อนทางเมืองนอกมาเด้อเฮ้ยขำกันเด้อ
มันยังทันเปื่อยคักยันว่าบ่ทันการ
แล้วก็เพื่อนทางประเทศไทย
แรงมุกใหม่อีก
เดี๋ยวบอกกันมึง ถ่ายคลิป ตำบักหุ่งตอนเที่ยงแซ่บแซ่บแซ่บมาพี่น้อง
ยานมันละลายก่อนดีกว่า เอาขึ้นก่อนเหรอ
กินข้าวปลามันเนี่ย ตำบักหุ่งสุดยอดฝีมือแม่หมอน คนเอาพี่น้อง มาซาวเอาสิพี่ <laughs> ผักมาแต่เฮือนผลตำเครื่องปรุงมาแต่เฮือน ซาวเอาสิพี่
แซ่บพี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนบรรยากาศ เข้าข้างนอก
แซ่บป่ะแม่
เพิ่นห่าว
แซ่บอยู่บ่ลูกสาวถามคือบ่ตอบ
แซ่บ
เออตอบนะก็พอให้ดีใจ
หัวแล้ว
ตาย
หยุดหัวเลยเด้
<laughs> มาแล้วต้องมาแซ่บ พี่น้องกันได้ยิน
นะ จะเอาแบบภาษาใบ้หรือบ่
เป็นไรเพิ่นสบายเออลูกสาวถามก็บ่ปากเนาะสบาย
เนาะ
กินเฉยอยู่สิ
อืม
แซ่บ
เห็นเฉยอยู่ ข้าวปลาแซ่บอ่ะเปลี่ยนบรรยากาศ ขัวกับปูนากินกับตำบักหุ่งแซ่บพี่น้อง อาหารบ้านเฮา
อยู่นำกันสองแม่ลูกก็หยอกกันพี่น้องไอ้บางเทื่อมีความสุขอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
หยอกกันอยู่บ่
หยอกหอมแก้มพร้อมเลยเนาะแพงแม่ด้วยสะ
ยันว่าเพิ่นมีแต่เวลาเพิ่นไปอันลงห้วยลงห้องหาอยู่หากินพี่เอ้ยพี่น้องเอ้ย คำบอกว่าจะไปหาอยู่หากินนี่ห่าวก่อน มันดีใจได้ไปฮะ
นางดาหันโบกแป้ง มันห่อนได้เพิ่นโป๊ะโป๊ะโป๊ะแป้งใส่ มันง่ายเนี่ยจะมาท่าอีหยัง เอฟซีจะถาม บ่บอกคนถามนะ
ทาแป้งพี่น้องเอ้ย
ห่อน
ทาแป้งกันอันคันๆน่ะแล้วที่ว่าแพ้อะไรพี่น้อง
แป้งโปะหน้า
ถ้าเหงื่อออกมามันแสบ
ก็ไข่เนี่ยนะนะฮะเพิ่นก็ดีแหละไอ้มอนซื้ออัน นะครีมปรุงมาให้เพิ่นทามันสิปัวบาดปัวแผล ครีมนั่นนะ
เริ่มงามขึ้นเลยพี่น้องนี่บ่ได้ใกล้กองเล็กหลายเลยเอื้อยเฮาอะ
แม่นบ่ มันย่องให้ดีใจแท
เอาก็อีหลี
้
มันบ่เปื่อยเนาะ
อ้ายเฮาก็จนท่วงเนาะมึงนี่ดูดีเนาะเดี๋ยวนี้เนาะเขากล้องก็ดูดีเนาะเอาใครแน่เนาะมันว่าผู้อ้ายท่วง
ใครแน่
พี่น้องเอ้ย บาดเป็นช่วงนอก ไอ้เรื่องบ่เคยเห็นมันท่วงเขาเรื่อยว่าขี้ได้ขี้ได้
ดึงแสลก
อืม
จำลองแบบมันเปื่อย
เป็นเบอร์ครับ
มกมันเปื่อยไหมมันเสก
เนี่ยยันเจ้ามาเนาะไป มันทัน
อืม
ไปแบบแบบพวกกับปูป่ะบ่ะ
เสร็จมันซุกไว้ซ่ามันซุกมันเปื่อย
แล้วบุกไม่เอ๊ะแล้ว
มันเปื่อยจำมันเลยคิดกับเขาเลยเนาะ
ใบตองมันน้อยใบตองน้อย
จำพอดี คิดคำเขานะแซ่บนะ เท่าคิงเพิ่นบ่มาฮ้อนแดดพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นบ่มาเพิ่นอนามัยเพิ่นซักเครื่องซักของเพิ่นอยู่บ้าน เขาฮ้อนแดดเพิ่นบ่มา
อืม
ไปก็ยามแดด แซ่บบ่ตำหง
แซ่บ
สุดยอดมันบ่
แซ่บป่ะ
สุดยอด กันกันนี่ พอดี นะบ่ใส่ได้ ไปพอดี
มะฮุ่งในต้นในกกในเฮือนบ่ป่ะ
มาหุงในก๊กแล้ว
กรอบดีเนาะ
แซ่บมาหุงในก๊กฮะ มันกรอบมีน้ำ ปิดมาหุงหน่อย ข้าวปานกันเด้อพี่น้องเด้อแซ่บเด้อ
มื้อนี้ไผสิเต้น
คนเฮาน่ะมีความสามัคคีหักแพงกันน่ะ สิกินแบบใดก็มีความสุขนะพี่น้อง บ่จำเป็นที่อยู่คฤหาสน์ดอก กินแบบนี้มีความสุขแล้ว หักกันแพงกันสามัคคีปองดองกัน มีความสุข ดีกว่าสิไปเว้าแนวนั้นเว้าแนวนี้ กินข้าวโตโซความผลบ่ดี นี่ไม่ย่องหรอก ข้าวโตโซความผลน่ะ นี่เขาเว้าให้แล้วโอ้ยง่ายนี่บ่ดีนะ เรื่องครอบครัวเขาก็มาเว้า เฒ่าสิตายแล้วก็นะ เขาว่าอย่างนั้นนะ เขาไปย่องเด้อ เว้าให้เด็กน้อยเว้าให้เว้าให้หน่อย เด็กน้อยเว้าให้แล้วก็อาย
ข่อยก็จะบอกแม่อันผมขาวเด้อข่อยนี่หั่นน้อยวาสนาบ่เปรียบเทียบกับเจ้าเด้อ
แม่นาลีแม่นาลี
อืม แต่คำว่าเจ้าสิชังน้องข่อยได้ทั้งสองคนได้นะบอกให้หยุดเว้าเรื่องแม่นั่นข่อยก็สิดีใจคือเจ้าบ่บอกข่อยว่าข่อยกับแม่เศร้าซะเด้อถ้าเจ้าเฮ็ดได้ตัวนั้นข่อยก็จึงสิเศร้า ข่อยอยากจะบอกแบบนั้นแหละ
อืม คือว่าสิหยุดเรายังเราสิ
อ้าวพอดามันยังออกมาเว้าอยู่แท้จริงน่ะ ต่างคนก็ต่างอยู่แล้ว
คือว่าสิหยุดต้องถึงแม่เพิ่นยังออกมาอยู่เด้อ
คือ อ่า ก็ยังเอามาเว้าอยู่ จักไผสิบาปหรือจักไผสิบาปกรรมข่อยก็ยันเป็นเช่นลูกพู้นแหล้ว สิเรื่องแม่นี่ว่าสิผิดคือถูกกันในพระคุณของแม่น่ะถูกอยู่แล้ว ผู้ให้บังเกิดเกล้า ในนามลูกน่ะต้องหยุด เจ้ามาบอกน่ะผิดแล้วเด้อแม่เด้อ
บอกคนผิด
เออบอกผิดแล้วคำว่าเจ้าหันอยู่หันสั้นสูงกว่าข่อยอีกได้
บอกคนผิดอันนี้
หน้าที่ หน้าที่เจ้าจึงรู้จักในการเรียนน่ะ จะบอกให้นะ แต่ว่าในสิ่งที่ว่าเจ้าเว้ากะ มีส่วนถูกส่วนผิดอยู่กะ พอพังอยู่บางส่วนกะแม่เอ้ย แต่ว่าบางส่วนกะมันผัดบอกมันบ่ถูกสิ บาทนี่แหละคำล่าอะไรอยากจะบอกเจ้าอยู่ในส่วนที่เจ้าสิบอกน่ะ ในนามลูกนี่ กลับมาเปรียบเทียบใส่กับแม่เจ้าก็เป็นคนแหละเนาะซ้ำกันกับแม่แหละ ทีล่าก็อยากจะบอกว่าอืม ในนามลูกนี่ก็ถ้าเจ้าสอนได้ก็สอนให้แทนเนี่ยเด้อแม่เด้อพ่อแม่บังเกิดเกล้านี่สอนให้บ่ได้แล้วน้องสองคนนั่น
แม่นาลีแม่นาลีออกสื่อแน่พี่น้องบ่จักจักแม่ใด
อ่า อืม
แม่นาลี
แล้วแม่นาลีเอ้ย
<laughs>
อืม ถ้าเจ้าสอนได้หรือว่าบังคับได้ข้อยก็ภูมิใจตัวเจ้า คำว่าเจ้าแพงน้องข่อยทั้งสองกะ ถ้าเจ้าแพงได้ก็หรือว่าสั่งสอนได้ข้อยก็สิประคุณนักหนาเลย
อืม
เพราะแม่มันเกิดเกล้านี่สอนบ่ได้แล้ว
อืม
ก็อยากให้คนอื่นสอนให้อยู่
อืม
มีส่วนที่ว่าถูกกับผิดเด้อที่เจ้าบอกมาน่ะ อืมในกฎเกณฑ์ที่ว่าเออระดับ อันคำล่านี่ก็เรียนน้อยเนาะ แล้วก็คนระดับกันอีกกับเจ้าอีกเจ้าอยู่สูง ก็ก็ฮู้ตัวใดตัวสูง ตัวใดบ่สูงตัวใดต่ำ ในในสิ่งที่เว้าเว้าออกมานี่ก็มันก็มีส่วนที่ว่าดีอยู่ที่เจ้าบอกข้อยก็ขอบใจหลายๆแต่สมมุติว่าต่างคนต่างอยู่เนี่ยมันสิดีที่สุด เพราะต่างอยู่ครอบครัวไผแหละสิดีที่สุดบ่เอาออกมาออกคิดความเห็นเลยมันจะดีที่สุด
อืม อืมต่างคนต่างเงียบ ต่างคนต่างเงียบนะ
อืม มันสิบ่ว่าหยังกันนะ
เจ้าไปทง
เพราะว่าคำลาก็บ่แม่นสิมักจะไปหาเรื่องคนนั้นคนนี้จักหน่อย
ไม่ใช่เรื่อง
ถ้าน้องบ่ก่อเกิดขึ้นมานะ
แต่เจ้าสิว่ามาพ้นประโยชน์ยังบ่
มันบ่มีหยังดอกมันสิให้ว่าได้เงินมันก็บ่แม่น อืม แค่ว่า แค่เว้าหรือว่าประจานแค่นั้นซื่อๆมันก็บ่ได้ว่าสิเป็นเงิน หรือว่าสิว่าเป็นขอทานมันก็บ่แม่น ซุคนทุกมื้อนี่ไผก็ท่าสร้าง YouTube คือกัน จักไผสิขอเงิน หรือไผสิขอทานข้อยก็ยังบ่ฮู้นะถ้าว่าเจ้าเรียนสูงกว่าข้อยหั้นนะ
เพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดนำ YouTube ก็เนาะ
เออก็เฮ็ดนำเพิ่น
YouTube นั่น
โลกออนไลน์คุมื้อนี่โทรศัพท์ไผก็มีเบิดแบบใดก็มีเบิดทุกสไตล์ข้อยก็บ่ฮู้ว่ามันเป็นยุคไปฮอดขั้นใด
เพิ่นพาเฮ็ดก็เฮ็ดช่อง
อืม
YouTube นี่ก็บ่จักตะกี้ก็ได้
ถ้าเรื่องกฎหมายหรือว่าหมายจับหรือว่านั่นน่ะ
หลายคนเฮ็ดให้
ในสิ่งที่คำล่าเว้านั่นมันแม่นในสิ่งที่ว่าน้องเคยมาเว้ามันบ่สมควรไม่ได้ ในสิ่งที่ว่ามาก้าวร้าวแม่ข่อย แม่ข่อยบ่คุณของข่อยหลาย
เป็นเคยอยู่โซนเคยอย่าเอ่ยปาก
ในน้องนั่นผิดแล้วสิมาให้อันผัวมาด่าแม่หึมาเว้าแบบนั้นแบบนี้ประจานแม่น่ะแฮงผิดกับเต็กอีกคำว่าเจ้าฮู้จักเหนือกฎหมายนะเออข่อยนี่เฮียนนี่ต่ำข่อยฮู้เบิดตัวต่ำตัวสูงนะอืมการที่ว่าการหรือว่าขึ้นศาลนะให้ควรเอาไปแยกเด้อคุณแม่ลาลีเอ้ยอืมก่อนเจ้าเอามาเว้านี่ มันมีโตถูกแต่ก็โตผิดนี่ก็หลายที่มาบอกสั่งสอนข่อยนะ
อืม
ถึงแม้ว่าข่อยเฮียนบ่สูงกะข่อยฮู้เบิด อืมและน้องน่ะถ้าว่าเขาดีนำเอื้อยน่ะ เขาก็คือสิบ่ดูถูกข่อยดอก อันนี้หันน้องมันก็บ่ได้ดีข่อยจึงได้กล้าออกมาเว้าขนาดนี้น่ะแล้วไผสิว่ามีความเมตตาต่อข่อยหึอยากหายากเด้อคือคนชื่อคำหลานี่น้องน่ะ ยังบ่มีความเมตตาเอื้ออาทรในครอบครัว ไปสุกยุคนอื่นยอดดีกว่าครอบครัวหึมันบ่แม่นดอก ให้เจ้าสั่งสอนให้ก็แล้วกัน
อ่ะคลิปนี้ก็แม่หมอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ ซับตะไคร้ให้ส่องน้องน้ำขิงยายหมอนเด้อแล้วก็อย่าลืมผากส่องเช้าเนื้อกินแซ่บลูกสาวอีแม่เด้อพี่น้องเด้อ บาย